โครงการออมทรัพย์ออมความดี โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว 10ไปหาร้อย น้อยไปหามาก ชีวิตไม่ลำบากหากรู้จักออม ขอต้อนรับทุกท่านสู่โครงการออมทรัพย์ออมความดี ของโรงเรียนอนุบาลภูกามยาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพะเยาเขต1โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นำมาบูรณาการเรียนการสอน ตรงตามหลักสูตรของสถานศึกษา ลงสู่การปฏิบัติจริง โดยได้มีการจัดกิจกรรมตามโครงการออมทรัพย์ออมความดี ให้นักเรียนรู้จักการออม การประหยัด การบริหารจัดการการใช้เงิน รู้จักกระบวนการและขั้นตอนในการดำเนินงาน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีเหตุผล เป็นคนที่มีคุณภาพที่ดีในอนาคตต่อไป โครงการออมทรัพย์ออมความดีนี้มีจุดประสงค์เพื่อ ส่งเสริมให้สมาชิกรู้จักการประหยัดอดออม ส่งเสริมการให้ความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ส่งเสริมให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์รับผิดชอบต่อหน้าที่ มีการกำหนดขั้นตอนไว้อย่างชัดเจนดังนี้ โครงการออมทรัพย์ออมความดี มีขั้นตอนการดำเนินงาน โดยมีการประชุมวางแผนการดำเนินงาน การกำหนดระเบียบว่าด้วยการรับฝากถอนเงิน ค่าหุ้นการปันผลเฉลี่ยคืน เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการรับฝากเงินจากสมาชิกทุกวัน จัดกิจกรรมสัปดาห์ออมทรัพย์ สรุปยอดการออมในแต่ละวัน ให้ครูผู้รับผิดชอบโครงการนำไปฝากที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูพะเยา ทุกๆสิ้นปีมีการปันผลเฉลี่ยคืน ให้กับสมาชิก และให้รางวัลสมาชิกที่มียอดเงินฝากตามเป้าหมาย โครงการนี้มีโครงสร้างการดำเนินงานอย่างเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนและตัวนักเรียน โดยมีการสมัครเป็นสมาชิกของโครงการออมทรัพย์ออมความดี โดยมีการรับสมัครสมาชิกตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทั้งนี้สมาชิกต้องทำการเปิดบัญชีครั้งแรก เริ่มต้นที่จำนวนเงิน 50 บาท และถ้านักเรียนที่ได้รับทุนเริ่มแรกข้าว ทางโรงเรียนก็จะมีการสนับสนุนให้เอาข้าวฝากในบัญชีออมทรัพย์ ซึ่งเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมให้นักเรียนรักการออมมากยิ่งขึ้น โครงการออมทรัพย์ออมความดี ปีการศึกษา 2563 ได้กำหนดโครงสร้างการบริหารงาน นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียนนายลักษณ์ทิศสุขใส เป็นประธานอำนวยการ มีครูที่ปรึกษาคือ นายรุ่งโรจน์สุยราช นางสาวอังวราสมดี นางทิพาคุณกองติ๊บ นางทิติภาธโน ส่วนคณะฝ่ายนักเรียน มีเด็กชายอิทธิพัฒน์นามแก้วซึ่งเป็นประธาน เด็กชายพานุวัฒน์สุภาษารองประธาน เด็กชายธินพัฒน์แสงวันดีรองประธาน กรรมการฝ่ายบัญชี มีเด็กหญิงกมลพรสังสะอาด เด็กหญิงจิรัชยาสร้อยบุญมา เด็กหญิงภัทรวดีสิงห์แก้ว เด็กหญิงพัฒนรีจิตมโน กรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการนักเรียนผู้ปฏิบัติงานแต่ละฝ่ายงาน ให้บรรลุวัตถุประสงค์ โครงการออมทรัพย์ออมความดีนี้ จะไม่บรรลุวัตถุประสงค์ได้ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน คณะครู นักเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียน ในการสนับสนุน ผลักดัน สร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียนเป็นผู้ปฏิบัติดำเนินกิจการ โดยมีครูเป็นที่ปรึกษา เป็นที่พึงพอใจของชุมชนผู้ปกครอง ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้กำหนดในแผนปฏิบัติการ และนำไปสู่แผนการจัดการเรียนการสอน นับได้ว่าโครงการนี้สร้างความเชื่อมั่นทำให้ประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ